ลิเวอร์พูล สี่ บอร์นมัธ สอง ภารกิจป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกเริ่มต้นได้อย่างสวยงาม แต่กว่าจะจบด้วยความสุขของแฟนๆลิเวอร์พูลนะครับ ผมบอกเลยว่าแฟนลิเวอร์พูลไบโพล่าแดกแน่นอน โอ้โห เริ่มต้นอย่างสวยงามเลยนะนำ หนึ่งศูนย์ จากนักเตะใหม่อย่างเอคิติเก้ต่อด้วยนำ สองศูนย์ จากกัปโปทุกอย่างเหมือนจะสบาย แต่ที่ไหนได้ครับจากความผิดพลาดเสีย สอง ประตูรวด และการแก้เกมที่ดูเหมือนจะผิดพลาด แต่สุดท้ายอาร์เนอ สล็อตก็แก้เกมครั้งสุดท้ายด้วยการส่งเฟเดริโกเคียซ่าลงมา ยิงประตูนำและปิดกล่องโดยโมซาลาห์ไอสัตว์ไบโพล่าแดกแน่นอนกูมั่นใจอ้าววันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นใครไม่ชอบกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะ ใครเห็นคลิปนี้จากช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นนะครับ โดยเฉพาะ YouTube เนี่ยติดตามกันเยอะๆนะอีกแค่ ห้าสิบ คนจะครบ เก้าพัน คนแล้วนะครับ นี่เด็กผีอดหลับอดนอนดูลิเวอร์พูลเลยนะ ฉะนั้นติดตามกันเยอะๆนะครับ เข้าเรื่องครับ วันนี้เนี่ยโอ้โหถ้าดูตามหน้าเสือลิเวอร์พูลไม่น่ามีปัญหาอะไร คือลิเวอร์พูลเองเปลี่ยนแปลงเยอะจริงครับเอ่อเสียผู้เล่นไปหลายคนเปลี่ยนแปลงผู้เล่นหลายคนแต่บอร์นมัธเนี่ยอย่างที่เรารู้กันครับ โดยสถิติก็เป็นรองลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยกว่าก่อนจะมาเจอเนี่ยบอร์นมัธเสียเกมรับไปถึง สี่ จาก ห้า ตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลน่าจะชนะได้ใสๆและเริ่มต้นเกมได้ดีครับดุดันนำ หนึ่งศูนย์นำ สองศูนย์ ทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดเลย แต่ครับเนี่ยคือสิ่งที่เป็นปัญหาของลิเวอร์พูลและต้องแก้ให้ดีให้เร็วเลยนะครับ คือเกมรับตั้งแต่อุ่นเครื่องยังคอมมูนิตี้ชิลด์ยังวันนี้ไม่มีเกมไหนที่ลิเวอร์พูลเก็บ clean sheet ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพราะความผิดพลาดส่วนตัวการเสียบอลหรืออะไรก็ตามลิเวอร์พูลเก็บ clean sheet ไม่ได้เลย เออนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบแก้นะแต่ <coughs> วันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับ เริ่มต้นดุดันนะครับและนำได้จากเอคิติเก้นะครับและกัปโปก็มาบวกประตูที่สองก่อนจะมาโดนตีเสมอ สองสอง เนี่ย <coughs> ขออภัยครับ อาร์เนอ สล็อตผมมองว่าพลาดมากกับการแก้เอนโดแล้วก็โซโรบโรบสันลงมาทีเดียวนะคือ ตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันพยายามแก้เกมไอ้ตรงนั้นผมยังว่ายังไม่พลาดนะครับแต่พอโดนตีมา หนึ่งสอง อาร์เนอ สล็อตคิดมากอะไรไม่รู้ไปเล่นเกมรับอีกนะครับคือแก้เกมด้วยการเปลี่ยนเอนโดมาไว้ตรงกลางแล้วก็เอาโกเมสไปยืนนั่นแหละและก็โดนตีเสมอและดีนะครับอย่างที่บอกครับอาร์เนอ สล็อตแก้ตัวได้ด้วยการส่งเฟเดริโกเคียซ่าลงมาและคุณคิดดูดิ เคียซ่าลงมาแล้วยิงได้อะทั้งทั้งที่ฤดูกาลที่แล้วกว่าเคียซ่าจะได้ลงเล่นและทั้งฤดูกาลเคียซ่ายิงไม่ได้เลยแม้แต่ประตูเดียวการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลคือเคียซ่าไม่มีส่วนร่วมเลยแม้แต่ประตูเดียวแต่ฤดูกาลนี้ครับเคียซ่าถูกส่งลงมาเป็นกุญแจดอกสุดท้ายและแม่งยิงประตูนำและเกือบจะเป็นประตูชัยด้วยนะครับผมเชื่อเลยว่าวันนี้ประตูของโมซาลาห์หรือประตูของเอคิติเก้กัปโปเนี่ยไม่มีประตูไหนที่แฟนลิเวอร์พูลจะฟินเท่าประตูของเคียซ่าก็หวังว่านะครับไหนๆจากที่มีข่าวว่าจะถูกปล่อยในช่วงซัมเมอร์เพราะไม่ได้ไป pre-season ในที่ที่เอเชียด้วยได้ลงเล่นนัดแรกยิงประตูสำคัญได้ก็หวังว่าฤดูกาลนี้เราจะได้เห็นเฟเดริโกเฟเดริโกเคียซ่า มากขึ้นอย่างที่บอกครับอาร์เนอ สล็อตวันนี้มีทั้งจุดที่ดีและจุดที่ไม่ดี จุดที่แก้เกมพลาดและจุดที่แก้เกมกลับมาได้ดี โมซาลาห์ยิงได้สักทีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งนัดที่โมฤดูกาลที่โมซาลาห์เนี่ยเปิดฤดูกาลได้อย่างดีนะก็ยิงประตูได้นะครับอย่างหลังจากที่แบบฟอร์มฝืดนัดที่แล้วคอมมูนิตี้ชิลด์ก็ยิงไม่ได้ด้วยยิงจุดโทษก็ไม่เข้า วันนี้เชื่อว่านะครับ เกมรับก็ต้องปรับกันต่อไปแต่เกมรุกยิงได้สี่ประตูต้องบอกว่าเด็ดขาดมากนะครับลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นทีมที่เป็นตัวเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกนั่นแหละพวกคุณก็ยังป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีก โอกาสป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกสูงอยู่แล้วครับแต่อย่างที่บอกครับต้องรีบแก้เกมรับนะก็ยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลด้วยครับไบโพล่าแดกเลยใช่ไหมล่ะ <laughs>